สวัสดีทุกๆท่านนะครับ ท่านผู้มีเกียรติ มีผู้หลักผู้ใหญ่มาหลายคนพอสมควรนะครับ แล้วก็ท่านที่เป็นนักศึกษาทั้งหลาย วันนี้ผมก็จะมาพูดที่เกี่ยวกับเรื่องที่ ได้ไปพูดในแพทยสภา แล้วก็ทางแพทยสภาเห็นความสำคัญ ในเรื่องที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีรับสั่งว่า ให้อ่อนน้อมถ่อมตนทุกคนมีดีอย่าไปดูถูกใคร ผมเป็นคณบดีช่วงปี 2550 ถึง 54 ซึ่งเป็นปีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับ ทรงพระประชวร แล้วก็ประทับอยู่ที่ศิริราชตลอด และช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่ บ้านเมืองกำลังวุ่นวาย แพทย์ก็ถูกฟ้องร้องเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็ ปัญหาบ้านเมืองก็เกิดขึ้นมากมายมหาศาลนะครับ แล้วก็สิ่งที่พระองค์ได้ นอกจากจะ รักษาพระองค์แล้ว ยัง ทำงานเพื่อส่วนรวมเพื่อประเทศชาติอีกนะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆพูดไปให้ฟังนะครับ อันนี้ผมก็ ใช้คำว่าพระมหากรุณาธิคุณการุณศรีราชนะครับ เพราะว่าอยากจะให้ โฟกัสเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวกับศรีราชซึ่งผมรับผิดชอบอยู่ในช่วงนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็น รูปหรือพระบรมรูปซึ่งพระองค์ท่าน ประทับอยู่ที่ศิริราชนะครับ ก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับ ทั้งที่ทรงงานทั้งที่เสด็จประพาสตามที่ต่างๆนะครับ ตึกที่ประทับก็อยู่ชั้น 16 นะครับ ของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลอาคารนั้นนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ที่มีความสำคัญมากนะครับ ริมแม่น้ำเจ้าพระยา โดยส่วนตัวผมเป็นหัวหน้าสาขาวิทยาศาสตร์การกีฬา แล้วก็นอกจากนั้นก็ไปเป็นผู้อำนวยการหรือคณบดีวิทยาลัยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีการกีฬานะครับ แล้วก็เป็นหัวหน้าภาควิชาศัลยศาสตร์ออร์โธปิดิกและกายภาพบำบัด แล้วก็มาเป็นคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ระหว่างที่เป็น คณบดีเริ่มต้นเป็นคณบดีก็ได้เข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ก็กราบบังคมทูลว่าข้าพุทธเจ้าเป็นคณบดีคนใหม่พุทธเจ้าค่ะ ก็ทรงมีรับสั่งสองประโยคสั้นๆนะครับว่าให้เป็นนักเรียนใหม่แล้วก็ตั้งใจทำงาน ผมก็รับด้วยเกล้าเลยนะครับ แล้วก็นำมามอบให้กับทุกๆคนในศิริราชหรือแม้แต่ตัวผมเองนะครับ แล้วก็ต้องเป็นนักเรียนใหม่อยู่ตลอดเวลานะครับ ต้องตามโลกให้ทัน แล้วก็ตั้งใจทำงานนะครับ ซึ่งผมคิดว่าเป็นพระราชกระแสซึ่งมีความหมายนะครับนะขอให้พวกเราทุกคนเป็นนักเรียนใหม่อยู่ทุกวี่ทุกวันเลยนะครับ โลกเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วมาก นั่นต้องตามให้ทันนะครับ อันนี้ก็ตอนเข้าเฝ้าแล้วก็ ทรงมีพระราชกระแสนะครับ ก็ถือว่า ถ่ายพระเนตรทรงพระเมตตามากเหลือเกินนะครับ ตอนดำรงตำแหน่งคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลก็หนักใจอยู่2เรื่องนะครับคือเรื่องหาทุนกับเรื่องจราจรนะครับ หาทุนก็ต้องหาเงินให้ได้ 4,500 ล้านเพราะว่าสถาบันการแพทย์ สยามินทราธิราชหรือว่าโรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณก็กำลังจะเกิดนะครับ ก็ ต้องหาให้ได้ 4,500 ล้านนะครับ ก็ด้วยพระบารมีนะครับหาไปหามาก็ได้มา 7,000 กว่าล้านนะครับเพราะฉะนั้นโรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณหรือแม้แต่ศูนย์วิจัยอะไรทั้งหลายเนี่ย ก็สามารถที่จะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ส่วนในเรื่องการจราจร ก็ด้วยพระบารมีอีกนะครับเพราะฉะนั้นก็สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในศิริราชในช่วงที่ผมปฏิบัติหน้าที่อยู่ก็ถือว่า เป็น โชคดีนะครับหรือว่าเป็นบุญของศิริราชมากกว่านะครับที่ทำให้ได้สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมากมายในช่วงนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นสถาบันการแพทย์สยามินทราธิราชซึ่งจะต้องทำให้เสร็จในช่วงที่ผมรับผิดชอบอยู่นะครับเพราะใช้เงินมากมายมหาศาลเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นโรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณ ก็เริ่มต้น หาเงินนะครับหาเงินก็สมเด็จพระเทพก็เป็นองค์ประธานให้หารายได้นะครับอันนี้ก็เริ่มต้นขี่จักรยานตั้งแต่พระบรมรูปทรงม้านะครับครั้งแรก แล้วก็มาที่สะพานพระราม 8สมเด็จพระเทพก็ประทับรออยู่ที่นั่นแล้วก็เสด็จเดินนำขบวนมานะครับที่ศิริราชระหว่างนั้นก็รับขอบริจาคมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็มาออกทีวีที่หอประชุมราชแพทย์วันนั้นก็ได้มาประมาณ200กว่าล้านนะครับซึ่งก็เป็นพระบารมีโดยแท้นะครับ เทศมหาชาตินะครับอันนี้ผมแสดงเห็นถึงพระบารมีของพระองค์ท่านนะครับจัดเทศมหาชาติก็ได้มาประมาณ10ล้านก็ขอให้ผมก็กราบบังคมทูลขอเชิญเสด็จนะครับ พอวันรุ่งขึ้นจะมีเทศมหาชาติก็รับสั่งว่าจะเสด็จนะครับพอเสด็จเสร็จปุ๊บ พอเสด็จปั๊บเนี่ยนะครับเงินจากบริจาคทำบุญ10ล้านก็กลายเป็น50กว่าล้านทันทีเลยนะครับก็ด้วยพระบารมีนะครับ การจราจร ระหว่างที่ทรงพระประชวรอยู่ผมก็นำเสด็จเนี่ยนะฮะเพื่อให้ทรงพระเกษมสำราญตามที่ต่างๆนะครับ ก็เสด็จขึ้นไปเป็นดาดฟ้าอาคารเฉลิมพระเกียรตินะครับก็ทรงทอดพระเนตรเห็นการจราจรที่ติดขัด แล้วก็ ผมก็ถวายรายงานคนผ่านศิริราชเนี่ยประมาณวันละประมาณแสนนะครับแค่คนไข้ก็ คนไข้และญาติก็ 3-4 หมื่นแล้วนะครับบุคลากรในศิริราชอีกก็ประมาณหมื่นแล้วคนที่เดินทางมาผ่านไปผ่านมาทั้งทางรถไฟก็เป็นแสนนะครับและทรงเห็นการจราจรซึ่งติดขัดก็ รับสั่งว่าจะช่วยนะครับ ก็เลยพระราชทานมา8โครงการนะครับก็จะเห็นว่าเริ่มยกตัวอย่างง่ายๆนะครับก็ local road นะครับรอบๆโรงพยาบาลศิริราชหรือแม้แต่ สร้างสะพานลอยฟ้านะครับจากสะพานอมรินทร์ไปยังกองทัพเรือ รับสั่งให้คณบดีไปคุยกับผู้บัญชาการทหารเรือจะเอา ไปลงตรงนี้แหละนะครับเพราะฉะนั้นก็ได้มาทำให้ศิริราชจราจรดีขึ้นนะครับแต่ก็ยังติดเหมือนบ้างนะครับแต่ก็ดีขึ้นกว่าเดิมมากๆเลยนะครับ ทรงพระเมตตานะครับสิ่งที่ภูมิใจที่สุดในชีวิตผมว่าทุกคนควรจะมีนะครับผมก็คือได้เป็นหัวหน้าคณะแพทย์ถวายการรักษาในระหว่างที่พระองค์ท่านยังทรง แข็งแรงอยู่บ้างนะครับยังแข็งแรงอยู่บ้างนะครับคณะแพทย์ที่ถวายการรักษาก็มีประมาณ20กว่าคนนะครับ ทุกเช้าเราก็จะประชุมกัน8 โมงเช้าทุกเช้านะครับแล้วก็ถวายการรักษาแด่พระองค์ท่านนะครับ แล้วก็ออก แถลงการนะครับแทบทุกวันเลยนะครับ ระหว่างที่ประทับอยู่ก็อยากจะให้ทรงพระเกษมสำราญนะครับก็เลย มีการจัดสิ่งต่างๆถวายนะครับ แล้วก็ทำให้ทรงพระเกษมสำราญแล้วก็มีสุขภาพที่ดีทั้งร่างกายและจิตใจก็เพื่อจะได้ทรงงานนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้สำหรับพวกเราทุกคนก็คือทรงอดทนมากนะครับ ทรงพระประชวรนะครับพอพระอาการดีขึ้นบ้างพอสมควรนะครับก็ทรงงานทันทีเลย หนังสือพิมพ์ทุกฉบับก็จะเข้าอินเทอร์เน็ตหรือแม้แต่ทีวีก็จะทรงทอดพระเนตรโดยตลอดนะครับแล้วก็นำมาประมวลในการทรงงานของพระองค์ท่านนะครับ ก็ไม่ว่าจะเสด็จไปที่ต่างๆทรงงานนะครับหรือแม้แต่เยี่ยมประชาชนนะครับ การทรงงานของพระองค์ท่านเนี่ยก็ช่วยเหลือบ้านเมืองมากผมก็ บ้านเมืองช่วงนั้นถ้าใครทราบปี50 53 52 53 54อะไรเนี่ยนะครับ ก็เป็นช่วงซึ่งบ้านเมืองวุ่นวายนะครับมีการแบ่งแยกอย่างชัดเจนนะครับ ทั้งเสื้อแดงเสื้อเหลืองนะครับหรือแม้แต่การแพทย์ก็ถูกฟ้องร้องมากมายนะครับเพราะฉะนั้นก็สิ่งที่พระองค์ท่านก็ทำนะครับ วันนี้อย่างวันนี้นะครับยกตัวอย่างรัฐมนตรีคลังโทรมาบอกขอสัมภาษณ์ด้วยกันหน่อยได้ไหมให้เห็นว่าพระองค์ท่านดีเพราะบ้านเมืองแย่แล้วอะไรทำนองนี้นะครับ ก็ผมก็ไปได้เรื่องเกี่ยวกับพระองค์ท่านผมให้สัมภาษณ์อะไรไม่ได้เลยนะครับก็เลย วันรุ่งขึ้นนะครับ ทั้งที่ยังทรงพระประชวรอยู่ก็ดีขึ้นบ้างพอสมควรก็ขอเสด็จลงเลยนะครับ เสด็จลงมาเพื่อถวายบังคมสมเด็จพระราชชนกแล้วก็ พวกเราก็จะให้ถวายว่าให้เสด็จขึ้นที่ประทับเพราะเดี๋ยวทรงเหนื่อยนะครับไม่ครับบอกขอไปรอบๆใหญ่เลยเพราะประชาชนมาเฝ้าอย่างมากมายก็เสด็จไปรอบใหญ่นะครับหลังจากนั้นนะครับไม่ทันข้ามวัน บ้านเมืองก็ดีขึ้นตันทาเห็นเลยนะครับไม่ว่าจะเรื่อง การ เงินการอะไรต่ออะไรทั้งหลายนะครับเรื่องหุ้นเรื่องอะไรทั้งหลายก็ดีขึ้นทันตาเห็นอันนี้ก็เป็นทรงพระปรีชานะครับซึ่งทรงงานอยู่ตลอดทรงทราบความเป็นไปของบ้านเมืองเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่ทรงกระทำนะครับไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ผมคิดว่ามีความหมายทุกอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ารับสั่งอะไรมาว่าจะทำอะไรหรืออะไรต่ออะไรหรือจะช่วยอะไรทำอะไรทั้งหลายถือว่าเป็นประโยชน์เป็นคุณประโยชน์ต่อบ้านเมืองทั้งสิ้นนะครับอันนี้ ทรงพระเมตตามากนะครับแค่สายพระเนตรที่ทอดพระเนตรมายังเราหรือยังที่ประชาชนทั่วไปก็ถือว่าทรงพระเมตตาแย้มพระสรวลเล็กน้อยก็ถือว่าดีมากแล้วนะครับ ระหว่างที่ประทับอยู่นะครับ อย่างเวลาเสด็จลงลิฟต์มาเนี่ยนะครับ จะเสด็จออกจากลิฟต์ก่อนที่จะเสด็จไปตามที่ต่างๆนะครับ ก็ทรงก่อนจะออกจากลิฟต์ก็ทรงเอื้อมพระหัตถ์ไปแตะบ่ารปภ.ที่เฝ้าลิฟต์เบาๆนะครับ แล้วก็รับสั่งว่าขอบใจนะนะครับ ซึ่งผมรู้สึก เสด็จผมก็ตามเสด็จมาเนี่ยก็รู้สึกขนลุกเลยนะครับเพราะว่าเป็นสิ่งซึ่งพระเมตตาจริงๆนะครับสามารถทำให้กับ ทุกๆคนนะครับในการที่จะทรงให้กำลังใจได้นะครับทรงพระเมตตาได้ เวลา คนเอาดอกไม้มาถวายนะครับเวลามาถวายเพื่อส่งให้เป็นกำลังใจแก่พระองค์ท่านนะครับพระองค์ท่านก็รับนะครับเสร็จแล้วก็เอาดอกไม้ ที่พระรับพระราชทานมาที่พระราชทานมาเนี่ยนะครับพระราชทานให้แก่คนไข้ในโรงพยาบาลศิริราชทั้งนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นคนไข้ก็จะได้รับดอกไม้จากพระองค์ท่านทุกวันนะครับแทบทุกวันเลยนะครับแล้วก็ ทำให้ผมคิดว่าทำให้คนไข้หายเร็วนะครับ หรือแม้แต่เงินที่บริจาคมาเนี่ย ที่บริจาค ที่เวลาคนมา ถวายของพระองค์ท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นสิ่งต่างๆก็ตามรวมทั้งเรื่องเงินด้วยพอเอาเงินบริจาคท่านก็รับสั่งเอาเงินมาให้คณบดีนะครับ แล้วผมก็ได้นำเงินส่วนนั้นเนี่ยนะครับมาสร้างเป็นห้อง MRI ซึ่งตรงอาคารเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ได้ทรงใช้ด้วยนะครับแล้วก็ทรงใช้มาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับนั่นก็ถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านเป็นอย่างยิ่งนะครับ ก็ได้เสด็จตามที่ต่างๆนะครับ หรือแม้แต่ทรงปลูกต้นไม้ให้กับศิริราช เวลาเสด็จลงข้างล่างหรือเยี่ยมประชาชนนะครับก็ที่พระสอนะครับก็จะมีกล้อง แล้วก็ทรงถ่ายหมดนะครับถ่ายที่พระสงฆ์นิกรที่มาเฝ้ารับเสด็จ แล้วก็นำกลับไปทอดพระเนตรอีกทีหนึ่งนะครับก็เห็นพระพักตร์ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสแค่นี้พวกเราชาวแพทย์ก็พอใจเป็นอย่างยิ่งแล้วนะครับ เมื่องานเทศกาลอะไรก็จะกราบบังคมทูลเชิญเสด็จนะครับ พระองค์ท่านก็จะพิจารณาเสด็จแล้วแต่โอกาสการสมควร อันนี้ก็ทรงลอยพระประทีปนะครับ หรือแม้แต่ผมก็จัดคอนเสิร์ตเทิดไท้องค์อัครศิลปินนะครับ ก็เสด็จลงมาฟังนะครับทอดพระเนตรคอนเสิร์ตนะครับ ซึ่ง พอเสร็จผมก็กราบนะครับ กราบพระองค์ท่านก็รับสั่งขอบใจนะที่จัดให้นะครับ เพลงเพราะดีนะครับ มันก็มีรับสั่งหลากหลายนะครับ ในการที่จะให้กำลังใจพวกเรานะครับ หรือแม้แต่ เสด็จประทับข้างบนนะครับ ลงมาไม่ได้ก็จัดเป็น เชิดสิงโตถวายนะครับ จากแชมป์เชิดสิงโต จากที่ของนครสวรรค์นะครับ อันนี้ก็ถือว่าพวกเราอยากจะรับใช้และอยากจะทำให้พระองค์ทรงพระเกษมสำราญ ทั้งทางร่างกายและก็จิตใจนะครับ เพื่อจะได้หายจากอาการพระประชวรโดยเร็วนะครับ แล้วก็พระองค์ท่านก็ได้ทรงงานนะครับ คนที่มาเฝ้าก็ล้วนแล้วแต่มีความสุขนะครับ อันนี้ก็เป็นการเดินนะครับ ที่สมเด็จพระเทพทรงพระเมตตามากด้วยนะครับ หรือแม้แต่สมเด็จทูลกระหม่อมเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์นะครับ ก็ยังทรงมาเป็นพระอาจารย์ แล้วก็รับน้องใหม่ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ ต่อพวกเราชาวศรีราชนะครับ หรือแม้แต่ว่า เวลาผมพาเจ้าหน้าที่หรือว่าแพทย์หรือว่าอาจารย์แพทย์ เจ้าหน้าที่ทั้งหลายไปทัศนศึกษาส่วนใหญ่ก็จะไปที่โครงการหลวงนะครับ หรือโครงการในพระราชดำริ เสร็จแล้วก็จะกลับมาถวายรายงานนะครับ ว่าได้ไปทำอะไรต่ออะไรมานะครับ อย่างอันนี้ก็ไปห้วยห้องไคร้นะครับ จาก ผืนดินแห้งแล้งนะครับ กลายเป็นผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ส่งเสริมการเลี้ยงกบด้วยนะครับ ซึ่งก็ทรงพอพระทัยนะครับ เราถ้าคิดจะไปดูงาน ถ้าได้ไปที่โครงการหลวง หรือได้ไปที่โครงการพระราชดำริ จะเห็นการทำงานอย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะครับซึ่งผมว่าน่าจะได้ศึกษาอย่างดี มีการวิจัย มีการทำงาน แล้วก็สามารถมาเป็นแนวทางในการพัฒนาองค์กร หรือพวกเราทุกคนแล้วแต่ความถนัดของเราด้วยนะครับ ก็สามารถที่จะใช้ สิ่งต่างๆ เหล่านี้ที่เราได้ประสบมาเนี่ยก็จะทำให้ เราสามารถทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ อย่างอันนี้ก็ไปดูเรื่องเลี้ยงกบนะครับ แล้วก็พาชมป่าอะไรเนี่ย อย่างกบเนี่ยผมก็มาถวายรายงานว่าก็ชาวบ้านเลี้ยงกบเนี่ยครับ ก็ส่งรับสั่งถามผมเลยนะครับ กบชื่ออะไรนะครับ ผมก็สะดุ้งสุดตัวเลยนะครับ ก็เลยบอกว่าข้าพุทธเจ้าไม่ได้เตรียมมาเลยพระเจ้าค่ะ คืนนั้นผมก็เลยต้องไปอ่านเรื่องกบนะครับ เสร็จแล้ววันรุ่งขึ้นก็ต้องมาถวายรายงานว่ากบชื่ออะไรเป็นยังไงพันธุ์นี้พันธุ์นี้ให้เนื้ออย่างดี ให้โปรตีนให้แคลเซียมให้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่พระองค์ทรงส่งเสริมเนี่ยล้วนแต่เป็นคุณประโยชน์ต่อประชาชนทั้งสิ้นนะครับ วันนั้นเฝ้ากันอยู่ 3-4 คนนะครับ แล้วก็ช่วงนั้นก็เป็นช่วงซึ่งแพทย์ถูกฟ้องร้องเยอะนะครับ แล้วก็พระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคพระราชบัญญัติต่างๆ ก็จะเข้าสภานะครับ รัฐมนตรีก็โทรมาปรึกษาหารือนะครับ ว่าจะเอายังไงดีอะไรเงี้ยเกี่ยวกับด้านการแพทย์ ผมก็เลยบอกต้องออกไปก่อนออกไปก่อนออกไปก่อนอะไรเห็นเป็นปัญหาแล้วก็อย่าเข้าสิอย่าเข้าไปทำไมอะไรทำนองนี้นะครับ ทีนี้ก็ พระองค์ท่านก็ วันนั้นก็มีรับสั่งนะครับว่าให้พวกเราอ่อนน้อมถ่อมตนทุกคนมีดีอย่าไปดูถูกใครนะครับ ซึ่งผมคิดว่ามีความหมายอย่างยิ่งเลยนะครับ ก็รับพระราชกระแสอันนั้นนะครับ ให้อ่อนน้อมถ่อมตนทุกคนมีดีอย่าไปดูถูกใคร ก็ต้องสุภาพนะครับ และให้เกียรติต่อคนอื่นๆนะครับ โดยเฉพาะผู้ป่วยและญาติไมตรีจิตก็จะเกิดขึ้นนะครับ โอกาสเกิดความไม่เข้าใจหรือการผิดใจกันหรือการฟ้องร้องก็จะลดน้อยลงนะครับ หรือการเจรจาต่างๆ ก็จะง่ายขึ้นนะครับ นั่นเป็นพระราชกระแสซึ่งมาถูกที่ถูกเวลานะครับ ผมก็ต้องนำมามอบให้ชาวศิริราชทุกๆคน มีโอกาสก็ไปมอบตามแพทย์ต่างๆนะครับ เพราะคิดว่าไม่ใช่เฉพาะด้านการแพทย์อย่างเดียวนะครับ ในเรื่องของการสุภาพให้เกียรติผู้อื่นเป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับ เพราะฉะนั้นก็ดีใจที่ทางแพทยสภาทางท่านเลขานะครับ ได้นำสิ่งต่างๆ เหล่านี้มามอบสำหรับพวกเรา มอบสำหรับประชาชนความจริงเป็นของประเทศเลยนะครับ ซึ่งคำสอนของพระองค์เนี่ยนะครับ มีมากมายมหาศาลนะครับ ในส่วนของ ในช่วงที่ผมปฏิบัติอยู่ก็มีมากนะครับ หลากหลายทีเดียว แต่ส่วนที่นำมาสามารถที่จะนำมาเผยแพร่ได้ก็ต้องเลือกนะครับ เพราะบางสิ่งบางอย่างก็ต้องจำกัดในการที่จะเผยแพร่เช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นในพอมีพระราชกระแสนี้ออกมา ก็ทำให้สิ่งต่างๆเนี่ยคลี่คลายขึ้นนะครับนั่นก็ถือว่าพระองค์ไม่ว่าจะมีรับสั่งอะไรหรือกระทรง ทำอะไรก็แล้วแต่ล้วนมีความหมายทั้งสิ้นนะครับ ถ้าใครไปย้อนดูนะครับ เหตุการณ์ต่างๆ ในประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในช่วงซึ่งไฮปาร์กกันที่ หรือแม้แต่ โจมตีกันอยู่ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ ห้องประทับก็ได้ยินนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆ เหล่านี้แสดงถึงความที่จะต้องช่วยเหลือบ้านเมืองของพระองค์ท่านออกมาในรูปแบบที่ตามลักษณะที่พระองค์ทำได้นะครับ ไม่ว่าจะเสด็จตามที่ต่างๆ สิ่งที่ประทับใจก็คือการทรงงานหนักนะครับ ถึงแม้ว่าพระวรกายอาจจะยังไม่แข็งแรงดีพอสมควร แต่เมื่อมีโอกาสทรงงานได้ก็จะทรงงานทันทีเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ในส่วนของแพทย์ก็เข้าไปนะครับ บางทีผมก็เข้าเฝ้าแทบทุกวันนะครับ บางทีก็ต้องอ่านถวาย หนังสือพิมพ์ก็อ่านถวาย อ่านถวายอะไรทำนองนี้นะครับ เพื่อที่ว่าพระองค์ท่านก็จะได้ทราบข่าวสารการเปลี่ยนไปของบ้านเมืองด้วยนะครับ นั้นก็แล้วก็ส่งไปทำหน้าที่ส่วนที่ของพระองค์ท่านเรียกฝ่ายต่างๆ หรืออะไรทั้งหลายที่จะสามารถที่จะกระทำได้ก็จะทำในช่วงนั้นนะครับ ไม่ว่าการจะเสด็จเยี่ยมประชาชนก็ตาม ไม่ว่าการจะเสด็จไปในพระราชพิธีต่างๆ ซึ่งคิดว่า ผมไม่ขาดเลยนะครับถ้าทำได้ก็คงจะทำนะครับเพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ยการทำงานหนักเนี่ยผมว่าพวกเราทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแพทย์หรือไม่ใช่แพทย์ก็ตาม การทำงานหนักเป็นสิ่งที่จะต้องทำนะครับเพราะว่าเกิดมาชาติหนึ่งก็ต้องทำงานเพื่อส่วนรวมนะครับทำงานหนักเป็นเรื่องปกติ ก็จะเสด็จไปตามที่ต่างๆนะครับหลากหลายนะครับอันนี้ก็ดู พระพักตร์นะครับอันนี้เป็นการเสด็จลงครั้งแรกซึ่งทำให้บ้านเมืองดีขึ้นนะครับทั้งๆที่ยังทรงพระประชวรอยู่นะครับ น้ำท่วมก็ทรงช่วยเรื่องน้ำท่วมนะครับผมก็ต้องประชุมเรื่อง น้ำท่วมทุกวันนะครับแล้วถวายรายงานนะครับทั้งทางด้วยวาจาทั้งด้วยรูปภาพก็ต้องท่องได้หมดนะครับว่าวันนี้น้ำขึ้นที่ สะพานพุทธเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรทั้งหลายนะครับกระแสน้ำมาอย่างไรแล้วทรง รับสั่งนะครับให้ผมรายงานเรื่องน้ำท่วมตั้งแต่วันที่2สิงหานะครับทั้งที่กว่าน้ำท่วมจะเดือนตุลาเพราะฉะนั้นทรงมีสายพระเนตรที่ยาวไกลนะครับในการที่จะช่วยเหลือประชาชนเรื่องน้ำท่วมนะครับ ก็ได้ช่วยกันหมดนะครับทุกองค์กรก็เสด็จลงมาเพื่อทอดพระเนตรน้ำผมก็ต้องถวายรายงานทำให้ ผมต้องไปศึกษาเรื่องน้ำอีกนะครับเรื่องน้ำท่วมอะไรต่ออะไรเงี้ยนะครับ ก็ต้องรู้ว่าเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ทรงรับสั่งเลยนะนี่ประหยัดไป200 ล้านนะในทำนองนี้นะครับเพราะว่าได้ทำเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ทำให้น้ำไม่ท่วมแถวบางพลัดแถว กรุงเทพนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่พระองค์ท่านกระทำเนี่ยนะครับทรงทำเนี่ยนะครับทรงงานเนี่ยนะครับก็เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติทั้งสิ้นเลยนะครับ ทอดพระเนตรนะครับแล้วก็ พวกเราก็ช่วยกันนะครับดูแลเรื่องน้ำท่วมก็มีประชาชนเข้ามาช่วยกันอย่างมากมายมหาศาลนะครับทั้งกลางวันทั้งกลางคืน ผมก็ต้องเข้าไปจอยกับพวกเขาด้วยแล้วก็ถามว่ามาทำไมกันเนี่ยเด็กๆอย่างเงี้ยนะครับหรือแม้แต่คนทั่วไปเขาก็พูดสั้นๆเลยนะครับผมมาดูแลบ้านพ่อครับ นะครับซึ่งผมก็รู้สึกว่า การทำงานของผมเนี่ยนะครับไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยนะครับมีคนช่วยเหลืออย่างมากมายมหาศาลนะครับด้วยพระบารมีของพระองค์ท่าน นะครับไม่ว่าจะเป็นกลางวันไม่ว่าจะเป็นกลางคืนนะครับน้ำท่วมมากนะครับบางครั้งหนึ่งก็น้ำทะลุกำแพงทรายมาก็ต้องโทรไปหาผบ.ทร.ส่งทหารมาทันทีก็สามารถที่จะอุดกั้นได้นะครับนะมาช่วยกันในการที่จะอุดกั้นน้ำที่จะเข้ามานะครับ เนี่ยตามน้ำท่วมต่างๆในส่วนตัวของคณะแพทย์ก็ต้องไปออกหน่วยด้วยนะครับอย่างนี้ไปอยุธยาไปตามที่ต่างๆที่เขาประสบภัยน้ำท่วมนะครับ กำลังใจของพระองค์ท่านนะครับก็เสด็จเยี่ยมอันนี้ก็หมายถึงผมให้เห็นว่าพวกเราอย่าลืมนะครับกำลังใจในการที่เสด็จเยี่ยมคนไข้นะครับเสด็จเยี่ยมประชาชนนะครับแล้วกำลังใจนอกจากที่เราจะถวายแก่พระองค์ท่านแล้วนะครับแล้วก็พระองค์ท่านก็มอบกำลังใจกลับมาให้ที่เราด้วยนะครับอันนี้ก็ถือว่าอันนี้อย่างเช่น วันเฉลิมนะครับก็สดับประทับอยู่ข้างบนพวกเราชาวประสงค์นิกรทั้งหลายก็ถวายพระพรแก่พระองค์ท่านนะครับ นะประชาชนนะครับ ตะโกนร้องทรงพระเจริญทรงพระเจริญนะครับนะพระองค์ท่านก็ได้ยินนะครับแล้วก็แย้มพระสรวลเล็กน้อยนะครับแค่นี้เราก็ชื่นใจแล้วนะครับ อันนี้ก็มากันเต็มไปหมดนะครับโรงพยาบาลศิริราชตอนนั้นก็มากมายมหาศาลเต็มไปด้วยผู้คนนะครับ แล้วก็อย่างเนี้ยคุณทองแดงก็เป็นที่โปรดของพระองค์ท่านนะครับพอพระอาการดีขึ้นก็ให้พยาบาลมาถามคณบดีว่าจะเอาคุณทองแดงมาเยี่ยมได้ไหม ขนาดทรงเป็นพระมหากษัตริย์นะครับจะทำอะไรก็ยังให้มาถามคณบดีก็ผมก็รีบจัดเอาคุณทองแดงมาถวายทันทีเลยนะครับเพื่อให้พระองค์ท่านทรงพระเกษมสำราญนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่พวกเราสนองแก่พระองค์ท่านนะครับพยายามที่จะถวายงานให้ทรง พระกรุณานะครับอันนี้ก็ขอให้พวกเรา ถวายพระพรถึงแม้พระองค์ท่านจะจากพวกเราไปแล้วแต่ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ไม่เคยลืมและสิ่งที่ผมอยากจะฝากพวกเราไว้ก็คือว่า สิ่งต่างๆที่พระองค์ท่านถ้าเราสามารถที่พระองค์ท่านกระทำถ้าเราสามารถตามรอยพระบาทได้ก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นส่วนที่อย่างพระองค์ท่านประทับข้างบนก็ทอดพระเนตรมานะครับ ที่สนามข้างล่างซึ่งพวกเราถวายพระพรหรืองานต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นการตามรอยพระบาทเป็นสิ่งซึ่งอยากจะให้พวกเราเนี่ยได้ระลึกถึงพระองค์ท่านนะครับ ก่อนที่ผมจะจบนะครับก็จะมี สิ่งที่พวกอยากให้พวกเราได้ดูนิดหน่อยนะครับคลิปที่ทำภาควิชากับทางคณะทำให้ แล้วก็ วันนี้ผมก็นำหนังสือมาแจกอยู่2เล่มนะครับ เล่มแรกก็จะเป็น ออกกำลังกายสมวัยนะครับซึ่งอันนี้ผมเขียนลงหนังสือมติชนนะครับซึ่งเป็นคอลัมน์หมอสนามพวกเราก็จะมีปวดคอปวดหลังปวดเข่าแล้วนะครับช่วยดูด้วยรักษาเองด้วยนะครับนะเขียนเองรักษาเองด้วยนะครับพอตอนนั้นขายหนังสือพิมพ์ขายดีนะครับวันละ 300,000 ฉบับผมว่าโอ้เขียนเลยนะครับพอตอนหลังเหลือ 30,000 เพราะว่าเน็ตมากันเว็บมาเยอะแยะผมเลยบอกผมเลิกเขียนแล้วไม่เขียนแล้วนะครับเพราะว่าคนไปอ่านตามเว็บเยอะแยะหมดแล้วนะครับ ก็ เปิดวิดีโอนิดหนึ่งนะครับ ตอนที่ผมเป็นหัวหน้าภาควิชาศัลยศาสตร์ออร์โธปิดิกและกายภาพบำบัดก็คือภาควิชากระดูกนะครับ
ครับ
ตอนนั้นท่านทรงพระประชวรด้วยโรคพระปฤษฎางค์นะครับปวดหลังนะครับ
ครับผม
ที่ทับเส้นประสาทก็ได้รับการผ่าตัดรักษานะครับ
ครับ
โดยคณะแพทย์แต่ก็เชิญแพทย์จากต่างประเทศเป็นผู้ถวายการผ่าตัดนะครับครับ
เมื่อ10 กว่าปีที่แล้วที่ได้ถวายการรักษาพระองค์ท่านผ่านไปด้วยดี
ครับ ผ่านไปด้วยดีนะครับก็ทรงหายจากอาการพระประชวรแล้วก็กลับมาเสด็จพระราชดำเนินได้ตามปกตินะครับ
พระองค์ท่านรับทราบไหมกับสิ่งต่างๆที่ว่าเราเห็นหมอของเราอ่ะ
ครับ ครับ
เหมือนกับ พระองค์ท่านมีพระกระแสอะไรกับเราบ้างไหม
ส่วนใหญ่กำลังใจที่เราได้จากพระองค์ท่านก็คือสายพระเนตรซึ่งทอดพระเนตรมาด้วยทรงพระเมตตานะครับ
ครับ
แล้วก็แย้มพระสรวลเล็กน้อยแค่นี้เราก็ชื่นใจหายเหนื่อยแล้วครับครับ
แค่นั้นก็พอใจแล้วครับผม
ครับใช่ครับครับ
และมีพระองค์ท่านมีพระกระแสด้วยโดยส่วนตัวคุณหมอด้วย
คือหลังจากที่เป็นหัวหน้าภาควิชาโรคกระดูกนะครับ
ครับ
ผมก็มาเป็นคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล
ครับ
ก็ได้เข้าถวายตัวต่อพระองค์ท่าน
ครับ
ท่านก็มีรับสั่งสองประโยคสั้นๆนะครับ
ครับ
ว่าให้เป็นนักเรียนใหม่ตั้งใจทำงาน
อ๋อ
ผมก็รับใส่เกล้าเลยนะครับ
ครับ
ว่าต้องเป็นนักเรียนใหม่อยู่ทุกวันต้องพัฒนาตัวเองอยู่เสมอต้องมองตามโลกให้ทันอย่างนี้นะครับ
ครับ
และต้องตั้งใจทำงาน เพราะพระองค์ท่านทรงเป็นตัวอย่างที่ทรงงานหนักเหมือนเกินนะครับเพราะว่า เราทำงานยังไงก็ไม่หนักเท่าพระองค์ท่านนะครับ พระองค์ท่านถ้าใครไป
อืม
ดูเห็นไหมครับเสด็จที่ไหนต่อที่ไหน
อืมอืม
ทรงเห็นอะไรที่พอที่จะทำเพื่อประชาชนได้ไม่ลังเลที่จะทำเลยนะครับ
อืม อืม
แล้วก็ทรงรอบรู้ใน หลากหลายเรื่องแม้กระทั่งทางด้านการแพทย์นะครับ
อืม
ท่านทรงโปรดเรื่องกีฬาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาผมจะทำเรื่องเป็นหมอกระดูกที่ทำเรื่องบาดเจ็บเกี่ยวกับการกีฬา
ครับ ฮะ
เพราะฉะนั้นอย่างเช่นจะทรงอะไรต่ออะไรเงี้ยนะครับก็ทางแพทย์ประจำพระองค์นะครับก็จะขอมาผมก็จะเขียนเรื่องการบาดเจ็บในกีฬาชนิดนี้ที่ถวายเพื่อที่ว่าจะได้ระมัดระวังไว้ว่า เวลาทรงกีฬาอะไรนะครับ
อืม
ก็จะได้ ระมัดระวังเรื่องการบาดเจ็บนะครับเพราะว่าหน้าที่แพทย์ก็มีหน้าที่นอกจากจะรักษาแล้วต้องป้องกันด้วยนะครับ
ป้องกันการได้ รับใช้
ครับ
ใต้เบื้องพระยุคลบาทของ
ครับ
พ่อหลวงของเรานะอาจารย์คิดว่าสิ่งไหนเป็นสิ่งที่อาจารย์จะใส่เกล้าใส่กระหม่อมใส่ในใจแล้วก็
ใส่เกล้าใส่กระหม่อม ครับ
อาจจะเป็นการแล้วนะฮะอาจจะสืบสานให้ บอกให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้เข้าใจได้รู้
ใช่ครับ
คืออะไร
ก็คือการทรงงานหนักแล้วก็ทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวมนะครับต่อประชาชนเพราะฉะนั้นผม ก็ต้อง ตามแนวตามรอยพระบาทนะครับต้องทำงานเพื่อประโยชน์ต่อส่วนรวม คนเราเกิดมาก็ต้องทำงานเพื่อส่วนรวมนะครับ แค่ทำงานตามหน้าที่ที่เรารับผิดชอบอยู่ไม่พอนะครับจะต้องสร้างคุณงามความดีประกอบกันไปด้วยเพื่อถวายแก่พ่อหลวงของเรานะครับ ทำคุณงามความดีง่ายๆเลยนะครับหางานทำที่ไม่ได้สตางค์แต่เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นแค่นี้ก็พอแล้วนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะทำอะไรก็แล้วแต่เพื่อส่วนรวมเพื่อประเทศชาติของเรานะครับก็จะทำให้พ่อหลวงของเรามีความสุขครับตลอดไปเลยครับ
พ่อคือผู้คิด และ ผู้สร้างสรรค์ หลักนำใจ เพื่อใช้ชีวิต ให้เรารู้พอเพียงให้เรารู้ถูกผิด ตามเส้นทางชีวิตของพ่อ เส้นทางเดินนี้ที่พ่อก้าวไป พ่อกลุยทางไว้ให้กับเรา ตามรอยพ่อนำไป จะพ้นทุกบรรเทา ตามรอยพ่อเถิดเราจะได้ดี รอยทางที่พ่อสร้างไว้ ดังคำสอนให้เราได้รู้ ถ้าทุกคน รวมใจไว้แล้วพลังจะยิ่งใหญ่ ใครก็ตามจะมาแยกเราไม่มี
ตอนที่ผมเป็นหัวหน้าภาควิชาศัลยศาสตร์ออร์โธปิดิกและกายภาพบำบัดก็คือภาควิชากระดูกนะครับ
ครับ
ตอนนั้นท่านทรงพระประชวรด้วยโรคพระปฤษฎา ครับขอบพระคุณนะครับ